สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
หมอปลายผ่าดวงเสกโลโซนอนคุกอาจจะสบายใจกว่า แม้จะมีชาวเน็ตบางกลุ่มออกมาต่อว่าเป็นหมอดูเพอเจอร์หมอดู ChatGPT แต่ก็มีชาวเน็ตอีกกลุ่มที่ชื่นชมหมอปลายพรายกระซิบถึงความแม่นยำกับคำทำนายต่างๆที่หมอปลายออกมาทักดูจะตรงไม่น้อยล่าสุดก็ได้ออกมาพูดถึงคนดังในวงการบันเทิงที่กำลังประสบปัญหามีประเด็นดังอยู่ในตอนนี้และยังแย้มอีกว่าในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้จะมีเรื่องร้อนในทุกวงการของประเทศ โดยเดือนกรกฎาคมมีแซบกว่านี้อีกมิถุนายนจะมีอะไรที่ตื่นเต้นเร้าใจข่าวดีค่อนข้างเยอะ กรกฎาจะมีเรื่องชู้สาวและเกี่ยวกับเพื่อนทำธุรกิจโกงกันยืมเงินกันกรกฎาจะมีอีกเคสหนึ่งแอบน่ากลัวเป็นคู่ใหญ่ที่เพิ่งขอกันเพิ่งประกาศคบกันหรืออยู่กันมาพักใหญ่แล้วเตรียมตัวจะวางแผนครอบครัวเป็นเรื่องเป็นราวอยากจะให้ระวังกันไว้หน่อยจะมีเรื่องของมือที่สามระหว่างแอบไปทำอะไรที่ไม่สมควรมันหลุดแน่นอนเพราะคนใกล้ตัวเอามาเปิดหนักหลายวงการเลยค่ะดาราเรื่องความรักการโกงเสียชื่อเสียงอีกแต่ละคนทำอะไรก็ต้องระวังตัวกันนิดนึงเสกโลโซอยู่ในคุกดีกว่าอยู่นอกคุกระวังคนรอบข้างรบกวนจิตใจจนแย่แอบลุ้นพี่เสกมานานพี่เขารอดมาหลายรอบแล้วจริงๆรอบนี้ไม่น่าพลาดเลยไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นก็จะไม่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นดวงเคลื่อนมาเรื่อยๆแล้วจากนี้แกก็จะสดใสขึ้นแต่แนะนำว่าอย่าให้คนใกล้ตัวเข้าไปทำอะไรให้พี่เสกกลุ้มใจไปมากกว่านี้จริงๆการเข้าไปอยู่ข้างในอาจจะสบายใจมากกว่าอยู่ข้างนอกก็ค่อยๆห้ามเก็บอารมณ์ไว้หน่อย ไม่ต้องเล่าทุกเรื่องจากนี้ชีวิตแกก็ไม่ติดอะไรแล้วก็จะสบายแฮปปี้หลังจากติดคุกกลับมาแล้วงานจะปังมีอะไรให้เห็นอีกเยอะแต่ห่วงเรื่องสภาพจิตใจช่วงอยู่ข้างในแล้วมีคนเอาอะไรเข้าไปกระทบมากกว่า หมอปลายพรายกระซิบให้สัมภาษณ์5 เดือนเกิดดวงดีขึ้นช่วงครึ่งปีหลัง ชีวิตดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเช็คกันเลย หมอปลายพรายกระซิบได้ออกมาทำนายดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลังในปี 2568 โดยระบุชัดเจนว่ามี 5 เดือนเกิดที่โชคชะตาจะเปิดทางให้เจอสิ่งดีๆเข้ามาแบบต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานความรักและโชคลาภใครเกิดใน 5 เดือนนี้เตรียมตัวรับพลังดีๆได้เลย หมอปลายได้กล่าวว่าเดือนเกิดคนดวงดีครึ่งปีหลัง กุมภาพันธ์ มีนาคม พฤษภาคม มิถุนายน ตุลาคม 5 เดือนดี ในแง่ที่จากที่มีปัญหาอยู่สามารถแก้ไขได้ จากที่ติดขัดมากๆ ก็จะมีทางออก การเงินก็จะหาทางแก้ไข และก็ดีขึ้น มีโอกาสในทางที่จะกลับมาเหมือนเดิมหรือดีกว่า และก็มีโอกาสพัฒนา ส่วนใครที่อยู่ใน 5 เดือนนี้ ถ้าหากจะไปต่างประเทศก็มีสิทธิ์ที่จะทำวีซ่าได้ง่าย หรือซิติเซนเขาก็ง่าย เหมาะกับการที่เราจะก้าวกระโดดไปอีกทางหนึ่ง หมอไว้เตือน ดวงเมืองครึ่งปีหลัง ด้านเศรษฐกิจเข้าขั้นวิกฤต แนะประชาชนควรเตรียมเงินสำรองอย่างน้อย 6 เดือน เพิ่มความมั่นคง นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 68 ไป 2 ปีครึ่งไปจนประมาณกลางปี 70 ต้องระวัง ถ้าเป็นพระเสาร์ต้องระวังเรื่องเศรษฐกิจถูกไหมคะ ต้องระวังเรื่องเศรษฐกิจ เสาร์ก็คือเรื่องของการงานของประเทศ จะตีเป็นเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องการปกครอง ระบบการปกครองอะไรใหญ่ๆแบบนี้ก็จะต้องระมัดระวัง ส่วนตำแหน่งของดาวศุกร์เป็นเรื่องของการเงินนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินมีผลกระทบแน่นอน ก็เศรษฐกิจประเทศไทยต้องคอยเฝ้าระวัง โดยเฉพาะในเดือนสิงหาคมกับกันยายนปี 2568 จะเป็นจุดเรื่อง ของการลงทุน การใช้จ่ายต้องรอบคอบ หรือที่เพิ่งมีข่าวว่าให้เก็บออมไว้ก่อน ให้มีเงินเผื่อเหลือในรอบ 6 เดือน เผื่อไว้ก่อน เพราะเราไม่รู้ว่าช่วงหลังจากนี้การเงินจะหาได้มากน้อยแค่ไหนครับ หมายถึงช่วง 6 เดือนถึงสิ้นปี 2568 ต้องมีเงินออม หรือไม่ ใช่ครับ มีเงินออมเอาไว้เผื่อใช้ครับ เรื่องของภัยพิบัติที่คุณผู้ชมอยากจะรู้ล่ะ เดือนพฤษภาคมดวงเมืองต้องระวังในเรื่องของน้ำในประเทศคือน้ำท่วม เดือนมิถุนายนระวังเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการเมือง และการจัดการในเรื่องของการเมืองใหญ่ๆ ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนั้น เดือนกรกฎาคมระวังเรื่องของอุบัติเหตุ ไฟ เหตุเกิดฉับพลัน ต้องดูเป็นพิเศษ เดือนสิงหาคมกันยายน เรื่องของเศรษฐกิจ เดือนตุลาคมในทุกปีของประเทศจะมีปัญหา เพราะตำแหน่งของดาวอาทิตย์ โคจรในตำแหน่งของเรือนมรณะ ในช่วงตุลาคม พฤศจิกายน จะต้องระวังเรื่องของการสูญเสีย หรือผลกระทบใหญ่ๆ ที่เกี่ยวกับคนหรือผู้นำ พฤศจิกายน ถึงธันวาคม ให้ระวังเรื่องของแผ่นดินไหว เป็นเดือนที่ต้องเฝ้าระวัง จริงๆ ในปีนี้เป็นปีที่เกิดสุริยคราสด้วยนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นไปแล้วในวันที่ 29 มีนาคมไปรอบหนึ่ง ในช่วงแผ่นดินไหวที่ผ่านมา เดี๋ยวประมาณช่วงเดือนกรกฎาคมก็ต้องดูอีกรอบหนึ่งครับ
ความคืบหน้าโหรฟองสนานเตือนภัยพิบัติใหญ่ปี 2568 อย่าวางใจยังมีภัยพิบัติใหญ่อีก3ครั้งที่ต้องเจอ โหรฟองสนานจามรจันทร์เป็นอดีตนักจัดรายการวิทยุสังกัดสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยหรือสวท.และเป็นนักสื่อสารมวลชนอิสระเธอเป็นที่รู้จักในฐานะ นักโหราศาสตร์สมัครเล่นที่มีการทำนายดวงและดวงบุคคลต่างๆอย่างต่อเนื่องล่าสุดมีคลิปที่เธอนั้นไปสัมภาษณ์ในรายการข่าวมันเขี้ยวทางช่อง 8 เมื่อ 4 เมษายน 2568 และได้มีคำเตือนไว้ในรายการดังนี้ โหรฟองสนานได้ทำนายดวงเมืองปี 2568 โดยระบุว่าจะมีอุบัติเหตุและอุบัติภัยครั้งใหญ่ที่จะสร้างความเสียหายอย่างมากโดยมีโอกาสเกิดขึ้นในเมืองใหญ่อย่างน้อย 4 ครั้งโดยมีช่วงเวลาที่ต้องระวังดังต่อไปนี้ รอบแรกได้เกิดขึ้นแล้วคือเหตุแผ่นดินไหวเมื่อ 28 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา โดยทำนายไว้ว่าจะเกิดระหว่าง 25 มกราคมถึง 1 เมษายน 2568 รอบ 2 จะเกิดขึ้นระหว่าง 29 กรกฎาคมถึง 23 สิงหาคม 2568 คาดการณ์ว่าจะรุนแรงกว่ารอบแรก รอบที่ 3 จะเกิดขึ้นในช่วงระหว่าง 12 กันยายนถึง 6 ธันวาคม 2568 เกี่ยวข้องกับปืน ไฟ แก๊ส ระเบิด รอบที่ 4 จะเกิดขึ้นในระหว่าง 16 ธันวาคมถึงสิ้นปี โดยมีช่วงที่น่ากังวลเป็นพิเศษคือ 28 พฤศจิกายนถึง 23 ธันวาคม อาจจะมีการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินจากลม พายุ น้ำ